ดีครับทุกคน วันนี้อยู่กันในเกม
Among us.
ในมาดราศีผู้ดี Imposter ที่มาไขคดีฆาตกรรม ตานี้จะปั่นแค่ไหนไปกันเลย เริ่มมาผมก็เจอเครื่องสแกนความบริสุทธิ์ที่ MedBay แต่สแกนคนเดียวมันก็เหงาเหงา จากนั้นเขียวก็มาร่วมสแกนด้วย ผมก็เลยให้เขาเปิดก่อน เดี๋ยวก็ตาม ระหว่างที่ผมสแกนจนเกือบเสร็จ ก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้น ศพของสีเทาถูกพบ ดำเป็นคนเจอ แต่ทว่าคนตายมีถึงสองคน แสดงว่า Imposter ไม่ได้มีแค่คนเดียว ตอน sus แบบผู้ดี ดำเจอศพเทาที่ห้องไฟ เหลืองอ่อนบอกว่าทำไฟอยู่ ผมก็เลยบอกเขียวว่าให้เดิน stick ติดกันนะ เพราะว่าพวกเราบริสุทธิ์ ถ้าแยกกันแล้วก็คนใดคนหนึ่งต้องเป็นน่องไก่แน่นอน ม่วงไม่ค่อยไว้ใจ ถามว่า self-report ฆ่าเอง แล้วก็ทำไมเป็นเจอศพหรือเปล่านะ แต่ว่าส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยกด skip ดำก็เลยล่อตัวไป ตอนนี้ผมกับเขียวเดินแบบสนิทสนม ทำ task แบบใจเย็น ไม่นาน ก็พบเหลืองอ่อน กับดำในสภาพกลายเป็นน่องไก่ ใครล่ะที่ดู sus เหลืองเจอศพที่ห้อง navigator สีม่วงถามว่าใครน่าสงสัย เหลืองก็ถามอีกคน ใครอยู่ห้องกล้องบ้าง เราไม่เห็นอะไรเลย อยู่ๆสัญชาตญาณของนักสืบก็ทำงาน เหลือง นายมันช่าง sus ม่วงถามทำไมละแดง ชมพูก็งง ทำไมต้องเป็นสีเหลือง เหลืองก็พูดว่า แต่ว่ามีคนอยู่ห้องกล้องก็ต้องเห็นสิฮึการที่ดูห้องกล้องน่ะไม่ได้หมายความว่าบริสุทธิ์หรอกนะฮึจะอธิบายให้ฟังนะ การดูห้องกล้องน่ะ มันไม่ได้หมายความว่าบริสุทธิ์ ก็เพราะว่าคนร้ายคนแรกดูกล้องเป็นลาดราว แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยเข้ามาฆ่าที่ห้อง navigator ยังไงล่ะ ไม่น่าเชื่อคำพูดของผมสามารถโน้มน้าวให้อีกสองคน เชื่อมั่นในนักสืบและข้อสันนิษฐานทำให้เหลืองเป็น impostor เย้ เหลืออีกคนเดียวแล้ว รอบนี้ผมเดินตามเขียวแบบใกล้ชิด ถ้าเจอศพอีกคนเดียวแล้วก็รู้ทันทีเลยว่าคนร้ายเป็นใครอ๋อประตูปิด ซ่อมไฟต่อ รอบนี้ impostor ปิดไฟทำให้ผมและเขียวต้องแยกทางกัน ผมรีบเดินไปหาศพรอบๆ ก็ไม่เจออะไรทว่าเขียวก็โดนม่วงเข้ามาสับจากด้านหลังเชื่อปิดคดี ดำกับเทาบอกว่า จีจีชิเกือบไปแล้ว ช่างเป็นวิธีที่สกปรกจริงๆ <laughs> เศร้าเลย น่าจะกดปุ่มเสียดาย